และ บรรพบุรุษผมได้ร่วมสร้างกรุงเทพมาเป็นเวลา สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีแล้วครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิต การทำงานของผมครับ